สวัสดีครับพ่อเรืองสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาจอมือจอเว้นเข้ามาแล้วมื้อนี้ มี FC จาก หนองวัวซ้อครับคุณแม่หนองวัวซ้อเพิ่นฝาก ผลไม้รากไม้แล้วก็บายศรีเนาะ มื้ออื่นวันพระ แม่นบ่ครับที่เอาแต่ง
แต่ง
ของแต่งหยัง
ขอโชคขอชัยถวายปู่เพิ่นถวายญา
ถวายปู่ถวายย่า ครับ
ถวายปู่ผาขาวเฮา
ครับผมแล้วก็
ทุกทุกองค์เลยนะทุกทุกท่านที่เพิ่นอยู่นี่
ครับ ครับ การนี่ก็เป็นผลไม้เนาะครับก็รวมทั้ง บายศรีนะครับทั้งผลไม้ทั้งบายศรี ที่คุณแม่หนองวัวซ้อเพิ่น ร่วม
ร่วมฝากมาให้
นะครับร่วมฝากมาร่วมมาทำบุญน้ำกันเนาะครับเนาะถวายปู่ถวายย่าเดี๋ยวมื้ออื่นจังไดกะเฮาก็สิได้นำขึ้นถวายเนาะ
คือมืออื่น งาน
มื้ออื่นวันพระเด้
วันพระเก้า
แล้วก็หลังจากถวายแล้ว <laughs> เฮาก็สิได้ตัวดีตัวเด็ดตัวเนาะ
<laughs>
<laughs> อ๋อบัดนี้มีในส่วนของ FC นำครับผม หลายต่อหลายท่านนั่นล่ะแต่ว่าจังไดก็ โอ้ ผมก็สิ เพิ่นฝากมาก็สินำมามอบให้พ่อเรืองนะครับเนาะ ก็เป็นเงิน6,000 กว่าบาทครับผม จังไดก็อนุโมทนาสาธุนำเพิ่นเด้อครับผม
สาธุทำบุญนำกันปูมือแรงเพิ่นก็สิ มาเข้าอีก มื้อคืนเพิ่นมาหาอยู่ปูก็ได้
เมื่อคืนเนี่ย
ปูก็มาว่ามื้อหลังวันศีลเด้อจัง ให้ปล่อยนะแต่แปลกที่ว่า
ครับ
มาไหนมีแต่พาไปฆ่าคนไหม
เอาคือว่าจังซั่น
เลขมันสิเป็น05ก็บ่จักบ่ เลขว่า
พาไปฆ่าคน
งวดก่อนเพิ่นแม่นผู้ชายนี่อันเบ้านะ
โอ้อันผู้ชายสองคนตีกันฆ่ากันนั่นบ่แล้วก็ตาย
ตีกันนะ ตายทั้งคู่
ทั้งคู่เรา
เมื่อนั้นเพิ่นมาพาไปอีกไปเห็นเพิ่นว่ามึงเอามันดูว่าซั่น
เนี่ย
คือวางชื่อ มันสิเป็นเลข05คะนิ่งอยู่
บ่
ตัวเจ้าของมักต่อไป
คันนิ่งนั่นบ่
แต่ปูเพิ่นบ่ทันนั่นออกเดี๋ยวหลังมือวายแล้วพุ่นน่ะ
ครับ
มือวายแล้วเพิ่นก็สิให้คนแล้วก็พากันไป หาซื้อเอา
อันนี้คือ มักเด็กตัวนี้แม่นบ่ครับจากแปลความฝันจากที่ฝันตอนนั้นที่ว่าไปคำชะโนดแม่นบ่
แม่นไปคำชะโนด
แล้วก็ผู้ชายสองคนเมาเหล้า
แม่น
ฆ่ากันกอดข้อฟัดกันพระมาแยกออก
พระไม่แยกเป็นพระเมียติ่งผู้ชายสองคนหั่นนี่
ครับ บัดนี้แยกออกแล้ว พันตาย
ผู้ชายตายเพิ่นก็ย่างหนีพระ
เพิ่นก็ย่างหนีบาดนี้ ว่าคนตายปุ๊บพระนี้เอ้า แปลกเพิ่นคือว่าสวดให้ล่ะเหรอคันคนตาย
บ่สวดบ่หยังแต่ก็กอดกันตายอยู่
ครับ
วันนี้ ก็มีซุ่มคือยังตำรวจน่ะมาเอาออกแยกออกจากกันแล้วก็ผ้าขาวคลุมไว้
ครับ
บัดมื้อไหนอีกมาฝันอีกเพิ่นมาเพิ่นพาไปใส่อีกบุ
ครับ
ไปเห็นคนคือยังคนมา ที่มารบกวน ไทเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
คิดว่าเพิ่นว่าเอาบัดนี้กูสิปล่อยให้มึงเฮ็ดว่าซั่น
อืม
ก็เลยเอาก้อนอิฐนี้ไปตีเอาก้อนอิฐอิฐบล็อกเข้านี่แม่บักนี่ไง
ครับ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 
ทุบเข้าหัวเนี่ย
ตายบ่บัดนี้
บักนั่นตายยากยากบ่อยากตายไปบักห่าน
บ่อยากตาย
<laughs> เงิดว่า
<laughs> ตีแล้วก็บ่ตาย
ตีว่าตาย
เออ อืม
เดี๋ยวเพิ่นสินั่นนี่หรอกแต่เมื่อคืนนี่กับ
ครับ
เพิ่นก็คือเพิ่นว่าน่ะวันศีลวันนั้นเดี๋ยวอัน ที่มาให้อีกเพิ่นเอาศีลก่อนกับศีลสิมานี่
ครับ
เพิ่นสิมาวิจัยให้กันจังซี่นะนี่เพราะว่าเพิ่นลงไปพุ่นมาแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เพิ่นลงไป ตั้งกองสลากพุ่น
ครับเพิ่นก็มีมือมีวันของเพิ่นน่ะเนาะ
แม่น
เพิ่นสิโพดสิผายก็ได้ เพิ่นก็สิใช้เวลาพิจารณาอยู่กันตัวเพราะว่าทั้งพุ่นเขาก็สิซ่อมเบิ่งอยู่เดะเนาะ
แม่น ก็คืองวดก่อนเพิ่นมาเปลี่ยนจาก6เป็น7หมู่เฮาปึกซื่อๆนี่
ครับ
เพิ่นว่าอันโซกัน7สิมาแม่นบ่เพิ่นว่า
ครับแม่นๆๆๆเลขเจ็ดมันสิมาว่าซั่นเนาะ
เออ บ่
บัดนี้เฮาเพิ่นเออ
ตี อันบ่ถูกว่าอันเพิ่นสิเอา7มาแทน6
ครับ
เป็น703น่ะ
เออเฮาล่ะบ่คิดกันเนาะคิดบ่ถึง
คิดบ่คิดกันบ่คิดเอง
ครับ
กับล่างก็เป็น7 5รถนี่แม่นบ่หั่นเพิ่นว่า7 สิมาก็มาทั้ง
อืม ครับ
บนทั้งล่างตัวหันสิว่าจังซั่น
ครับ
แต่ไทเฮาอันซุ่มนี่เฮาปึกเองได้ซื่อ
จังว่า ก็โอ้ยก็ปานนั้นก็โอ้ยแต่สองตัวก็บ่แห้งแล้วล่ะคนก็ FC เพิ่นก็ได้นำหลายอยู่ก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ผมดีใจเสียที่
เออ
FC ถูก
เออ FC ถือหลาย
ครับ
ติ
ครับเจ้าของ ไงหลัง <laughs> บุญบ่ทันมีบุญบ่ทันมีครับบุญบ่ทันมีครับ
บุญมามีเดี๋ยววันที่นั่นเนาะ
แม่นแล้วก็ค่อยๆเบิ่งไป
เฮาจัง หลังจากไหวแล้วก็
ครับ
FC F นั่นก็จัง พิจารณาเบิ่ง
ครับมื้ออื่นขึ้นแต่เช้าเลยบ่ครับ
ประมาณ9 โมงกว่า9 โมง 10 โมง
ประมาณ9 โมงบ่
9 โมง
โอ้ยเบิ่งก่อนถ้าก็จังได๋หาเทื่อผมว่างผมก็สิเข้ามาอยู่แต่ว่าคัน
เออ
ติดทางอื่นก็ อาจสิเข้ามาบ่ได้
9 โมง 10 โมงนี่ล่ะ
เนาะครับเนาะ ครับ
ก็สิได้มาเฮ็ดให้เพิ่นให้มันนั่น
แต่ว่าเพิ่นมาเพิ่นก็ยังบอกคือเก่าอยู่เนาะว่า
บอกคือเก่าอยู่
เดี๋ยวรอซะก่อน
เนาะแต่ก่อน
ผมว่าจังซี่เดะพ่อเรืองคือกันบ่ เพิ่นก็สิซ่อมอยู่คือเฮาดิซ่อม
ซ่อมคือเฮานี่ล่ะ
ว่า ทางในทางปุ่นทางกองสลากเนี่ยเขาสิมีการ
ทั้งพุ่น การสับเปลี่ยนบ่
พูดคุยกันจังไดกันเขาสิมีการสัญจรบ่เขาสิมีการ
แม่น
อันนี้จังไดบ่
แม่นสัญจรนี่บ่หั่น
สินะ บางท่านก็ว่าบ่สัญจรว่าซั่น
เนี่ย เนาะ
บางท่านก็ว่าบ่สัญจร
ซุ่มหนึ่งคือว่าอยู่ไสก็อำเภอเสาไห้สระบุรีเพราะว่า
จัง บาง FC บางท่านบอก หวยสัญจรบางท่านก็ว่าบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นสัญจรออกอยู่กองสลากว่าซั่น ตั้งแต่ขนาดเฮาคักๆกะค่อยติดตามข่าวอยู่ก็ยังต่างคนก็ต่างอันนี้ไปเนาะ
แม่น
นั่นล่ะปู่เพิ่นก็สินั่งซ่อมตัวบาดนี้
เพิ่นก็สิซ่อมนะ
ครับ
เพิ่นเบิ่งพิจารณาอยู่
นะผมว่างวดนี้ก็ส่งสิเป็นตาคืออยู่ดอกเนาะคิดว่าถ้าปู่เพิ่นพิจารณาดีขนาดนี้นะ
แม่น
ค่อยติดตามข่าวอยู่ก็ยังต่างคนก็ต่างอันนี้ไปเนาะ
แม่น
นั่นล่ะปู่เพิ่นก็สินั่งซ่อมตัวบาดนี้
เพิ่นก็สิซ่อมนะ
ครับ
เพิ่นเบิ่งพิจารณาอยู่
นะผมว่างวดนี้ก็ส่งสิเป็นตาคืออยู่ดอกเนาะคิดว่าถ้าปู่เพิ่นพิจารณาดีขนาดนี้นะ
แม่น
แต่ว่าเลขตัวมักนี่ก็คือตอนนี้คือมักอยู่คือมัก
05กับ17เรียกอันของ นี่เด้
ของพ่อเรืองนะขึ้นมัก
ของพ่อขึ้นมากแต่
ครับบ่แม่นตัวปู่บอกเด้อครับตัวนี้เด้อ
ว่าปู ถ้าเอา
ครับ
ล้างมันศีลของปูตรงๆก็
คือตัวที่ขึ้นมัก05นี่ตีจากแปลจากความฝันที่ว่าปู
ความฝันที่ผู้ชาย
พาไปคำชะโนด
แมน
ไปคำชะโนดแล้วก็ผู้ชายตีกันตาย
แมน แมนกับเปิดเพื่อนมาบอกกันตีผู้ชายอีกเนี่ย
ครับเราอีกตัวนึง17นี่ดิ
ฮะ
อีกตัวนึง7นี่มาแต่ทางใดคือมักคือเอาคือว่าคือเป็นคำนวณสูตรคือจังไดครับ17นี่
เรียกมากนะ เรียกคำนวณสูตร
17นะ
แมน
อ๋อระหว่างคือคำนวณสูตรแต่ว่าขึ้นมา ตัว17นี่ล่ะในอันนี้เป็นเลขสูตร
แมน เรียกสูตร
ส่วน05เป็นเลขฝัน
เรียกฝัน
ส่วนเลขปูนี่ต้องนั่นละล่อมืออื่นนี่ล่ะเฮาทำพิธีถวาย
เรียกปูอีก
เครื่องถวายหยังบูชาเพิ่นเสร็จแล้วเนาะกลางคืนเดี๋ยวบัดนี้เสียรุ่นกันเพิ่นสิมาบอกตัวใด
แม่นกลางคืนมากับมาฝันตื่นเช้ามากอะ
ครับ
26 27นี่ละเพิ่นสิให้ปล่อยเดี๋ยวเพิ่นสิบอกแล้ว
ครับ ครับคืนวันพระก็สิฮู้ดอกเนาะว่าเช้านี่เฮาสิบอก
แม่น
FC ได้ยัง เนาะว่าช่วงเช้าวันที่26นี่
แม่น
เดี๋ยวจังไดก็26นี่คือต้องเข้ามาแน่นอนล่ะครับผมก็ต้องเข้ามาแน่นอน
แม่นแม่น
เพราะตอนนี้ FC เพิ่นก็รออยู่รอเลขพ่อเรืองอยู่นะอย่างบอก เพิ่น ถามมาหลายครับ
เพราะว่า เพราะว่าเพิ่นบ่ทันให้ปล่อยก็ตามเพิ่นโลด
ครับผม
หมู่เฮาก็อยู่นำเพิ่นตามเพิ่น
ครับอ๋อย่างหน่อยๆก็ได้เลขพ่อเรืองนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เลขสูตรก็บ่ธรรมดาคือกันเนาะเลขสูตรก็ได้ ก็บ่แน่เนาะฝันแรกเขาอาจสิตีถูกก็ได้ <laughs> อาจสิตรงตัวเดียวกันก็อาจสิตรง กับที่ตีไว้ก็ได้เนาะที่ตีแพ้แปลความฝันนั่นก็ได้
แม่น อันนี้ความฝัน
ครับแต่ว่าโดยปกติแล้วเพิ่นมาบอกนี่ เพิ่นบ่ได้ให้แปลอันบอกครับความฝันบ่ได้แปลยากนี่คือจังได
เพราะเดี๋ยวให้เป็นตัวนี่ย่ำเลย
ตัวโป๊ะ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 เลย
แม่นก็คืองวด 03กับ83
ครับ
32กับ94อีหยัง
ครับ
มัน13งวดบางหันเนี่ย
ครับเป็นตัวมัด
เป็นตัวหมด
เว้ย
เพิ่นบอกเลย
บ่ต้องแปลให้เมื่อย
บ่ต้องแปลให้เมีย งวด83เถียงกันกับเพิ่นเนาะ
บ่
เออ เพิ่นว่าเรียกมัน83มึงสิเอาหยังใส่เอาหาใส่บ่ว่าซั่นเพิ่นถาม
ครับ
บ่สิเอาศูนย์แล้วแต่มึงว่าซั่น <laughs> ออก583ของเพิ่นตัว
บ่
เจ้าของเถียงเพิ่นเนาะ
สมน้ำหน้าบ่ติ <laughs> สมน้ำหน้าเจ้าของ
<laughs> เพิ่นให้มาเป็นตัวรอดเพิ่นบ่ให้ตียากหรอก
โอ้คัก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 
บ่ให้แปลยากปู
ครับนี่แหละครับเอซี่ก็สิถามไทยเขามาหลายนี่แหละเพิ่นสิได้บ่ต้องคิด
แม่น
คือ ผู้เพิ่นเคยให้เป็นโตมาเพิ่นก็สิยึดเอาตามนั่นจังซี่นะ
อืม
ครับ เอาบาดนี้ก็ ถือว่า มีความชัดเจนพอสมควร
อ่า
ครับทั้งในแนวทางตัวเลขของ พ่อเรื่องเองที่แปลจากความฝันแล้วก็เลขสูตร เนาะจริงๆเลขสูตรนี่มีจักหางนะถ้าให้เลขสูตรโดยปกติแล้ว
มัน24
ครับแต่ว่าพ่อเรื่องแค่คิดมักตัวนี้แหละ17 ครับตัวเลขในสูตรแค่คิดมัก17เนาะ
17 อืม
แล้วก็ อันนี้คือส่วนตัวนะครับเลขแปลจากความฝัน05ตัวที่ชอบ ดึงออกมาจากสูตรคือ17แต่ว่า ปูภูมิ เพิ่นสิมาให้ตัวใดอันนั้นก็คือนี่แหละครับมืออื่นวันศีลวันพระล่อสะก่อนนะครับคืนวันพระเสร็จปุ๊บเสาร์มาวันที่26เดี๋ยวแอดจะมาติดตามให้อีกรอบนึงครับ จังใดก็คิดว่าเป็นนาจะได้แหละนะครับจังไหนเพราะว่าปูเพิ่นก็บอกแล้วว่าหลังวันพระ เนาะพ่อเรื่องเนาะ
แม่น
เอาจังใดก็ขอบคุณพ่อเรื่องหลายๆเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ครับขอบคุณครับ